นี่แหละอาหารของเฮาพี่น้อง สูตรหยังบ่ฮู้ คือแบบว่าเฮาได้ปลาดุกมาเฮาก็มาเฮ็ดแนวนี้เนาะ บ่เอิ้นเฮาเอิ้นว่าอิหยังวะ
โลสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี พี่น้องสาวลาวเฮาและก็ เอฟ ซี พี่น้องสาวฝั่งไทยพี่น้องสาวต่างประเทศเบิดสุขุสุขคนเลยจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวลาสาวอัตตปือคือเก่าจากทุกคนมื้อนี้น้องลากะสิพาพี่น้องไปตลาดเนาะพี่น้องไปไปหาซื้อปลาอะไรกะพาร้านไปซื้อเกิบนะพี่น้องโอ้โคตรยากเลยเด้อพี่น้องนำเกิบร้านนี่ก็ได้เพิ่นไปโรงเรียนมื้อเช้านะพี่น้องเกิบขาดว่าซั่นก็เลยว่าให้ป้ากับอีแม่ของเพิ่นหาไปซื้อเกิบนะพี่น้องก็เลยว่าสิพาเพิ่นไปนี่ล่ะเดี๋ยวเราก็สิพาพี่น้องไปตลาดนำกันเลยเนาะพี่น้องมื้อนี้อากาศก็โคตรหนาวแล้วนะพี่น้องเด้ออากาศยังหนาวหลายที่บ้านน้องหลาเนาะจังใดก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยจ้าเนาะพี่น้องอ่ะโอเคกันเลยไปรับชมต่อไปเลยไปที่ตลาดกันเลยเนาะแล้วก็ไปเบิ่งว่าร้านสายเพิ่นสิเอาเกิบแนวใดพี่น้องไปกันเลยมาฮอดตลาดแล้วทุกคนอันนี้คือเป็นร้านของแม่เวียดเนาะคนเวียดเรามาขายเครื่องอยู่นี่ทุกคนซึ่งเราสิพาหลานมาซื้อเกิบ บรรยากาศอยู่ตลาดยามแลงประมาณนี้แหละ แถวนี้ก็จะเป็นร้านของคนเวียดเนาะทุกคน คือบรรยากาศยามแลงอยู่ที่อ่าบ้านน้องละเด้ออากาศยังหนาวอยู่ ไปเข้าในร้านกันไปเบิ่งค่ะเพิ่นสิซื้อเกิบอีหยัง
ยับอีกนะผู้ดีปิ้นแหละ
บ่มัก
มักแนวนี้
<laughs> มักแนวใด
โอ้ยอย่า
นี่นี่
น้อยๆนี่ละยากหลายๆโอ้ยตัวน่ะเขาบ่เอา
นี่
เขาละมักแนวน้อยๆน้อยๆนี่
เกิน นี่แบบสไตล์นี้เพิ่นมักแบบของอ้ายเพิ่นเด้อ่ะลองให้เพิ่นใส่
นี่บ่นี่
นี่อ้าวนี่เพิ่นมักแนวนี้
แนวไหนละไงthôiบ่มีตัวน้อย
บ่มีตัวน้อยเลย
ตัวไหนละน้อยหลายเด้อดอก
<laughs> ตัวน้อยหลาย
อืม
เลือกเกิบให้เพิ่นก็คือแบบยากแฮง
ได้ไง แนวไหนตัวน้อยได้ไงนี่ลองใส่
ลองเบิ่ง
rồi ok
<laughs>
วันนี้แล้ว
ดอก
เท่าห้าพัน
อุ้ยแฮงบ่บ่บ่ถูกใจแล้วบ่เอาบ่มักบ่ สวย เลือกเกิบยากยากเพราะว่าเพิ่นบ่มักเราก็ต้องย่างต่อยากเกิบให้มันนะอุ้ย เป็นตาแพงคักเกิบอันนี้ข้อยมัก <laughs> อ่ะ เลือกให้เพิ่น เลือกเกิบให้เพิ่นมันก็ยากเติบอยู่เด้อ
โอ้ย
มักแล้วบ่ <laughs>
แต่ครู ครูล่ะ
พาหลานมาซื้อเกิบมันก็สิยากแหน่เนาะพี่น้องเด็กน้อยเนาะกะเซาะแหน่หน่อยหนึงว่าซั้น สองแม่ลูกเพิ่นเลือกเกิบ <laughs> หอม ปลาดุกซาวพัน ชื่อปลาดุกซาวพัน
น้อยๆนี่ มันซีนบ่หลายนั่นเลย
<laughs> ปลานิลปลาดุก แม่ค้าขายปลา ชอบพันกีบ ไปทุกคนเมื่อเฮือนกันเนาะสิพาทุกคนเมื่อเข้าครัวเฮ็ดกินคือเก่าพี่น้องวันนี้ก็พาพี่น้องไปตลาดไปหาซื้อปลาอะไรก็พาพี่น้อง ไปซื้อเกิบให้ร้านนำพี่น้องเมื่อเมื่อเฮาเฮือนจังสิพาพี่น้องเบิ่งว่าร้านเพิ่นเอาเกิบแบบใดเพราะว่าโคตรยากเลยพี่น้อง ไปกันเลย มาพี่น้องสิพาพี่น้องมาดังไฟอันนี้คือไม้แปลกของเฮาอันนี้คือเตาไฟ มาดังไฟเนาะอันนี้คือเฮือนครัวใหม่เนาะพี่น้อง อันนี้คือไม้แป๊กเนาะ ไม้แป๊กเอาไปดังไฟนะทุกคน ไม้แป๊กกะหายากเติบไปพี่น้อง สิพาพี่น้องมาดังฟืนดังไฟ แม่เราดังแล้วเท่านึงมันบ่ลุกเนาะน้องหลาก็เลยมาดังต่อ พาพี่น้องเข้าครัวเนาะ ดังไฟด้วยความปราณีตว่าซะ โย มันสูงโหดเนาะพี่น้องอู้ยแนวดังไฟกับอันนี้ก็ได้ การดังฟืนดังไฟกระดองหลากับประมาณนี้เลยพี่น้อง ข้าวก็สุกเลยตอนนี้พี่น้องเดี๋ยวน้องหลาสิพาพี่น้องซิกข้าวกันก่อนเด้อจ้าข้าวสุกแล้วเนาะ จะเป็นข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง นี่ข้าวสุกแล้วเดี๋ยวเราสิพาพี่น้องมาซิกข้าวกันเลย นี่แหละอาหารของเฮาพี่น้องสูตรหยังบ่ฮู้คือแบบว่าเฮาได้ปลาดุกมาเฮาก็ มาเฮ็ดแนวนี้เนาะบ่เอิ้นเฮาเอิ้นว่าอีหยังว่าซ่านนี่ กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อเด้อเด้อจ้ากินข้าวนำกันบัดทีนี้เดี๋ยวกินเนื้อยากกันแล้วเลยเนาะ
มาเด้อจ้ากินข้าวนำกันพี่น้อง อากาศมื้อนี้ก็ค่อนข้างสิหนาวเย็นคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมากินข้าวคือเก่าเนาะ ช่วงหล้าบ่สบายแหน่เจ็บแบบเจ็บกกแข้วนะพี่น้องก็เลยแบบว่ากินแบบมันก็
ครับยัง
มาเด้อกินข้าว
สองเพชร นะคะ จ้อง
สตุเข็ด อำเภออาหงเกอ
กินดี
ชนะ
รวมกัน
ชนะอาเลย
ๆอาหารบ้านๆตามเกิดตามเป็นนี่ล่ะพี่น้อง
จ้องอ่ะ
เออ
อากาศหนาวแท้
วันชนะเพชร
เอาแจ้ง
ตัวขนม สองพัน
ค่ะ
เธอเอ็นบ้า
ครืบจะเจาะเรียนต้อง
เออ กินข้าวกับปลา
ยังบอก กับป่า
แซ่บๆเนาะ
เป็นเป็น
แอบปิดพลัง
เออแอบเป็นไง
ดีบา
จ้องดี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 ๆนะ
อ้าวดีบา
ป้านะ ป้าป้า
เจาะยังไง
แบบว่าเฮาก็เจ็บฟันมื้อนี้หั้นนะพี่น้องกินก็เลยแบบบ่คักปานใด
จ้องเอาปลา
จองซ่า
ไอ้มวมยางเลย
จองซ่า
จังดีแม่งมันบ่
มวมไปแล้วยังอันนี้นะ
เห็นข่อยอยู่บ่
ที่ประกอบแบบแดง
แม่ง
สองพัน
อืม กินข้าวกับกับหยังมื้อนี้กินข้าวกับหยัง บ่ กินข้าวกับปลา
เอากลางแล้วนะ
อืม
เออจริง เผ็ดล้วนๆเอามีแล้วหนึ่ง อากาศมื้อนี้ก็ค่อนข้างจะหนาวแฮงเด้อที่บ้านน้องลาพี่น้อง
จ้องดีๆอืมกลับมาละ
สบายดีไหมครับ สบายดีไปขอชุดนักเรียนเนี่ยนะ
มันไม่ต้องก็ เฮ้ยยุบปัญญาได้โจเอเฮมเจค่าสาม
ลมขนาดเนาะ บอกถนนถือค้อนไหน โนนเบิ้ล
อยากจะปวดละ
แต่ทำง่ายและบ่ถือค้อนน้ำหมูเนี่ยมันปอนมาเป็น
อืมไม่ตีนะ ไม่ป้อนก่อน
แม่ไปใส่
อืม
มันสบายเนาะ
มันจะกดมันจะมาแหละ
อันกว่ามาเลย
กัดเปลี่ยนว่าซะ เป็นไอคือใดจ้ะ โควิดบ่จัก
จะป้าเกะครับ
เขาดีไหม
มันตีมาเล่นมัน ละไปงำ
<coughs> ข้าวเหนียวงามงามพี่น้อง มันจะขาวจั่วเลยข้าวเหนียวข้าว หน้าเฮาเนาะ ข้าวใหม่
ทำไม
หอมหอม เป็นตาแซ่บเนาะ
นี่จากว่า ไป
ลองเลยดิ
ว่าสั่งดึกของ ว่าไปนี่
หืม เอาอย่าง ซีนซีนจริงๆซีน
จริง
เอาตีนไปละ ใส่ใส่ แล้วก็ลืมมันไปนะ
มันจะหลึงว่าจองได้ดีมั้ย ก็มันลึงไปนะ
ตรงเรา
หืม
ตรงเรา
จองมันนะ